ยุ้ยบอกว่าพี่มด
อา
ขายของอ่ะขายกระเป๋าขายเสื้อขายผ้าอะไรมันอ่ะหนูได้เงินพอๆกับค่าตอนที่หนูไปเล่นละครเลย
อืม
โอ้โฮขายของออนไลน์เนี่ย
หรอ
จริงๆไอ้
อ๋อ ไลฟ์สดขาย
ค่ะ
ยุ้ยอ่ะไปรับไปรับกระเป๋ามาขายหรืออะไรเงี้ยได้
อ๋อ
ค่ะ
เงินไอ้กี้เอาบ้าง
ก็รับขายของก็
ไอ้กี้ขายอะไร
ไลฟ์ขาย
เอาบ้าง
ตอน
ของ
ตอนแรกคือมันเป็นเหมือนพี่ยุ้ยเลยหนูน่าหนูน่าจะเจริญรอยตามพี่ยุ้ยแล้วล่ะค่ะ
ค่ะ
อะฮะ
เพราะว่ามันมันคือโลกใหม่อ่ะ <laughs> การขายของออนไลน์คือโลกแบบโลกใหม่ของสำหรับเราแล้วก็วันนี้ไม่วันนี้คืนนี้กลับไปนี่จะไลฟ์ต่อด้วยนะแม่
อ๋อเหรอ
หรอ
จริงคือยิ่งดึกยิ่งยิ่งสนุกบางทีหนูไลฟ์ถึงตีสองแล้วหนูก็จน
อะฮะ
Facebook ตัด
อา
คือตัดทุกครั้งเพราะบางทีไลฟ์หกชั่วโมงอะค่ะ
อืม
ไลฟ์จนจนทุกคนแบบอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปเพราะทุกคนยังยังอยาก F อยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อะฮะ
ก็เนี่ยค่ะหกเจ็ดชั่วโมงเลยแม่
กี้ขายทุกขายทุกอย่าง
แล้วก็ขายได้จริงได้ขายเสื้อตัวเท่าไหร่
หนูขายเริ่มต้นจากของที่เรามีอยู่ก่อนนะคะแล้วก็เป็นของวินเทจที่เราสะสม
อะฮะ
จนกระทั่งวันนี้ก็มีแบรนด์ต่างๆส่งมาให้ขาย
ขาย
อ๋อ
ค่ะใช่
มันก็ได้ค่าตัวก็เอาง่ายดีกว่าเราไม่มีเงินเลยอ่ะ
อะฮะ
แม่มันมันดีกว่าที่เราจะทิ้งเวลาโดยที่เราโอ้โหหายใจทิ้งอะแม่โดยแบบมันไม่ได้
อืม
อุ๊ยแหวนเหวินกี้ก็ขายด้วย
อะไรแล้ว อันนี้อันนี้เป็นไม่อันนี้อันนี้ของของแบรนด์จ้าง
อ๋
อ๋อ
โอ้ยหนูขายทองด้วยหนูรวยมากเลย
อ
นี่ก็เลยแบบว่าตีฟาร่าเลยลงทุนแต่งตัว
อันนี้คุณมาลัยอันนี้คุณ
โอ้โฮ
อ๋อ
Production อลังการมากอะ
มาลัย
เออ ขายดี
ขายเขาจ้างให้เราไลฟ์
เอาจริงนะนางนางทำหมด
อือฮึ
คือตอนนี้ดาราเราเห็นไหมฮะนางเอกที่แบบว่าเมื่อก่อนเรารู้สึกอู้มันก็ไม่เคยคิดว่าวันหนึ่งจะหยุดกองถ่ายนะกี้เนาะ
ใช่แล้วละครหนูก็อีกสามเดือนเปิดแม่
อืมอีก
อืม
จริงๆแล้วจริงๆเราก็ทำหลายอย่างในวันเดียวได้ถ้าเกิดมีเกินยี่สิบสี่ชั่วโมงหนูว่า
นาน ค่ะ
ก็ทำ
หนูคงทำเกินอะแต่เวลามันมีแค่นี้หนูก็เลยคิดว่าทำให้ให้ให้สุดแต่ละวันให้มากที่สุดเท่าที่เราทำได้
ค่ะ แล้วผลตอบรับมันดีไหมยอดขายต่างๆ
มันก็ดีกว่าอย่างที่พี่ยุ้ยบอก
อะฮะ
มันก็ดีกว่าเขาบอกดีกว่าค่าตอน
ถูก อย่างกี้ไลฟ์สดขายนี่วันหนึ่งกี่รอบ?
หรอ
วันหนึ่งตอนแรกรอบเดียวค่ะตอนนี้กะว่าเป็นรอบเช้าและรอบค่ำ
อ๋อ สองรอบ
หรอ แล้วไลฟ์
อะฮะ
หนูหนูสนุกอะพี่พี่ชาวหนูรู้สึกว่า
เอาอะไรไปพูดนานขนาดนั้นนะหกชั่วโมงนี้ให้ทำทำไม่ได้นะ
หนูมีความสุข ทำได้แม่แม่ต้องลองทำ
หรอ
ด้าเขาทำอยู่
จริง
เขาไลฟ์ขายกระทะอยู่
ไม่แต่ว่าแต่ให้ไลฟ์แบบหกชั่วโมงทำไม่ได้
ไม่ไม่
ทำได้ทำได้เชื่อหนูสิแม่ทำได้
หรอไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยหรอ
ทำไปเรื่อยๆแล้วเราก็เหมือนเราก็สนุกกับทุกคนเหมือนเรามีมี family มีแบบคนอยู่ในกลุ่มใหญ่ด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะ
ได้เพื่อนใหม่ด้วย ได้อะไรด้วย
ฮะใช่ใช่ได้
ได้เพื่อนใหม่ด้วยอืม
แกมึงมานั่งอะไรนี่แกจะไม่ไม่คิดจะมีผัวแล้วเหรอ
ฮะ โอ้ยแม่แบบ
เปลี่ยนเรื่องเร็วมาก
ฮะ
โอ้
เลยอะ
ผัวไม่เอาแล้วเหรอ
จากไลฟ์สดไปมีผัวแล้ว ครับผม
ผัวมีอ่ะคุยกับพี่พี่ดาด้าเมื่อกี้ต้องมีมีแล้วก็ไม่ทำให้เราทุกข์ใจ
อะฮะ
เออ
มีแล้วทำให้เราไม่ต้องดีที่สุดเอาให้แบบว่าเราสบายใจแค่นี้ก็สุขใจแล้วแม่
แฉแฉแฉสดสดแฉแฉแฉสดสดแฉแฉแฉสดสดโอ้สี